ซึ่งวัตถุดิบเราเนี่ยอยู่ในมือพี่พิมพ์แล้ว
บิ๊กอุ้ยมันดึกอุ้ยมันดึก
ผัดเขียวหวานแห้งด้วงสาคูกรอบครับผม
โอ้ย พนมรุ้งภูมิใจเสนอ พนมรุ้ง Cheat Day เขตปลอดอาหารคลีน อร่อยวันนี้ไปตายเอาดาบหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพนมรุ้งชีสเดย์เขตปลอดอาหารคลีน
พนมรุ้ง Cheat Day
อร่อยวันนี้
ไปตายเอาดาบหน้า
กีวีค่ะ
เชฟโอครับ
บิ๊กครับผม
รู้ไหมครับนี่เราทำกันล่วงเลยมาเกือบ สี่สิบ อี พี แล้วเนี่ย
ครับ
ค่ะ
วัตถุดิบไหนชอบกันมากที่สุด
ที่หนึ่งในดวงใจเลยวิยกให้หนูนา
มาถึงก็ชอบลุงก็ของฟาร์ม
ถูกต้องสเปคเลยอ่ะ
หน้าแกก็เหมือนหนูนะ
เอ๊ะไม่ใช่
บิ๊กชอบปลาชะโด
อ๋อ
อร่อยเต็มปากเต็มคำ
โหอีพีนั้นนี่ตัวใหญ่มากนะปลาชะโดเนื้อขาวจั๊วเลยซึ่งวันนี้ครับวัตถุดิบที่เราจะมาทำใน
รสชาติดี
อี พี นี้เนี่ยขาวขาวอวบ
อย่าบอกนะ
ตัวเล็กๆนิ่มๆนิ่มๆนิ่มๆอ่า
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ รายการจะเซอร์ไพรส์เราโดยการให้เรากินเนื้อเชฟโอกับบิ๊กเหรอ เฮ้ย
เราไปกินของแปลกอะ
แปลกแน่นอนเพราะวันนี้วี่ต้องได้กินเป็นคนแรกเลย
จริงเหรอ
แน่นอน
เฮ้ยตื่นเต้นนะ
งั้นเดี๋ยวเราตามมาดูดีกว่าว่าวัตถุดิบวันนี้คืออะไรครับผมไป
ไป
พี่พิมพ์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คุณพิมพ์เจ้าของฟาร์มซึ่งวัตถุดิบเราเนี่ยอยู่ในมือพี่พิมพ์แล้ว
มันคืออะไรคะพี่คือ
คือพี่พิมพ์นี่แหละครับ เฮ้ยเฮ้ย
นี่ค่ะ
ไม่ไม่ต้อง
มันมี
บิ๊ก อุ้ยมันดึกอุ้ยมันดึก
แล้ววัตถุดิบเราในวันนี้ก็คือด้วงสาคูนั่นเองครับ พี่ครับด้วงสาคูเนี่ยมันต่างจากด้วงมะพร้าวยังไงอะ
มันคือด้วงชนิดเดียวกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะขึ้นอยู่กับเลี้ยงด้วยอะไรแล้วแต่คนเรียก
อ๋อ พี่พิมพ์คะอย่างนี้เกิดมามันเป็นตัวอย่างนี้เลยวะคะคือพ่อแม่หน้าตาแบบนี้เลย
พ่อแม่จะหน้าตาคนละอย่างกันค่ะ พ่อแม่
อืม
อ๋อ
ก็คือตัวด้วงคล้ายๆด้วงทั่วๆไปอะค่ะ
อันนี้คือตัวผู้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราดูยังไงอะคะตัวผู้
อ๋อ
สังเกตจากงวงค่ะ
ตัวเมีย
ถ้าเป็นตัวผู้ข้างบนเขาจะเหมือนมีขนค่ะ
อ๋อ
ถ้าเป็นตัวเมียสังเกตง่ายๆก็คือปลายงวงเขาไม่มีขนและงวงเขาจะเรียวๆยาว
โอเค
พี่พิมพ์ครับแล้วกรรมวิธีในการที่เขาแบบจะผสมพันธุ์กันให้ให้เป็นด้วงขาวๆปุยๆอย่างนั้นน่ะใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่
ๆ ก็จะใช้เวลาในการให้พ่อแม่พันธุ์ผสมพันธุ์กันประมาณสิบห้าวัน
แล้วพอจากสิบห้าวันเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะออกมาเป็นไข่ถูกไหมพี่พิมพ์แล้วเราก็ต้องแยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ออกมาครับ
ใช่ค่ะ สิบห้าวันเราก็แยกพ่อแม่พันธุ์ออกไป
เขาก็ได้กลายมาเป็นด้วงน้อย
ใช่ค่ะ แล้วก็เราก็เลี้ยงเขาต่อไปค่ะจนเขาโตเต็มวัย
แล้วจากด้วงจิ๋วจนถึงด้วงอ้วนๆอย่างเงี้ยครับ
ซึ่ง
มันใช้เวลานานไหมพี่
ถ้าสำหรับตัวลูกด้วงนะคะ ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ
แล้วสี่สิบห้าวันเนี้ยด้วงอ้วนๆเขากินอะไรอ่ะพี่เมย์
ของที่ฟาร์มเราจะเลี้ยงด้วยมันอบแห้ง
พอได้พันธุ์มาแล้วเนี่ยจะมาเลี้ยงด้วยมันอบแห้งหรือเลี้ยงด้วยอะไรก็ได้แล้วแต่ฟาร์มถูกป่ะครับเพราะงั้นรสชาติที่จะได้ก็น่าจะแตกต่างกันเนาะ
ใช่ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับตอนล้างท้องด้วยค่ะ
อ๋อโอเคหลังจากที่เราโตเต็มที่ก่อนเราจะไปรับประทานเขาเนี่ยเขาต้องล้างท้องก่อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งล้างท้องนี่ทำยังไงพี่พิม
คือการเปลี่ยนอาหารใหม่ เป็นผลไม้ก็ได้ หรือใครอยากทานเป็นรสชาติกาแฟก็คือเอากากกาแฟที่เขาทิ้งอะค่ะ เอามาให้เขาทาน
เฮ
ก็จะเป็นกึ่ง
้นี่มันด้วงรสกาแฟ
อุ้ยเออ
ถ้าเกิดอยากให้มีรสชาติเป็นทุเรียน แล้วก็เอาไปล้างท้องด้วยทุเรียนเขาก็จะ
เฮ้ย
โอ้
กลายเป็นด้วงทุเรียนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเพราะมันกลิ่นเพราะในตัวมันเป็นครีมครีมนิดนึงครับมันก็จะมีกลิ่นตามอาหารที่มันกินเข้าไป
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทำไมพี่พิมพ์ถึงมาเริ่มจับธุรกิจนี้คะ
เมื่อหลังจากสถานการณ์โควิดอะค่ะ ก็คิดว่าอยากหาอาชีพเสริมรายได้เสริม ก็เลยแอบไปซื้อชุดทดลองมาจากในอินเทอร์เน็ต
อ๋อ
อ๋อ
ค่ะ
คือมันเริ่มจากจุดเล็กๆเลยใช่ไหมครับ
เริ่มจากหนึ่งกะละมัง
ทุกตัวเนี่ยคือเริ่มมาจากกระมังแรกตรงนั้นเหรอครับ
ค่ะ
ใช้ระยะเวลาสองปี
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้เขาขายกันยังไงเอ่ย
ถ้าเป็นแบบสดๆ เป็นๆ อย่างเงี้ยค่ะ จะโลละสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้า
อืม
ถ้าถ้าเราเอามาฟรีซแล้วแช่แข็งก็สามร้อยบาท
สิบ อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
มางั้นเดี๋ยวดูกรรมวิธีกันดีกว่าว่ามันทำยังไงตอนที่เขาเรียกว่าล้างขี้ใช่ไหมพี่
ค่ะจากล้างท้องเสร็จปุ๊บเราก็มาคายขี้
อ่าแล้วมี ล้างท้อง อ๋อนี่อันนี้ล้างท้องด้วยมันก่อน
ขายขี้
ใช่ค่ะ
ใช่
ด้วยมันอบแห้งก่อนอาหารเขาก่อนแล้วก็มาคายขี้บนน้ำเปล่าอันนี้
ค่ะ อันนี้ก็เลือกด้วงออกมาเลยค่ะ อันนี้ระหว่างที่เลือกเราก็จะใส่เกลือ
ใส่เกลือลงไปในนี้เหรอครับ
ค่ะ ค่ะเหมือน
คือเราทำความสะอาดอะไรก็ตามครับเกลือมันช่วย
ค่ะ
ได้เยอะครับ
แล้วก็จะใส่พริกไทย
ใส่พริกไทยเข้าไปด้วยในนี้เลยเหรอเอ้ยจริงเหรอทำไมอ่ะอันเนี้ยอันนี้ตื่นเต้นแล้ว
ค่ะ ค่ะ เอ่อมันเหมือนกับว่าล้างคาวล้างสาบค่ะ ตอนนี้เราก็คายขี้เสร็จแล้วนะคะ
ครับ
ก็เตรียมตัวเอาไปลวกต่อได้เลยค่ะ
เอาไปลวกได้เลยครับเพราะงั้นเราก็จุดไฟให้น้ำมันเดือดพล่านๆใช่ไหมพี่พิม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ปกติลวกกี่นาทีอะครับ
ประมาณสองนาทีค่ะ
สองนาทีโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองตักมาลวกเลยเนาะ
ค่ะ
อ่าก็ผ่านไปสองนาทีเรียบร้อยแล้วเราก็จะตักเขาขึ้นมาน็อกบนน้ำแข็งอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่พิม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพื่ออะไรอะครับ
น็อกให้ตัวเขา
มันจะเด้ง
เด้งๆอยู่ แช่น้ำแข็งจนกว่ามันจะเย็นตัวลง
หลังจากที่เราน็อกน้ำแข็งเสร็จแล้วสีมันก็จะสวยเนาะเราก็เอาเนี้ยไปตากต่อเลยพี่ว่ามันไม่น่าจะแย่นะ
ข้าวโพด
ลองกินดู
ข้าวโพดข้าวเหนียวเลย
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากกรรมวิธีนี้นะครับพี่บีมเราขายเลยก็ได้ถูกไหมเราขายเลยก็ได้หรือใครจะเอาไปแช่แข็งก่อนก็ได้ถูกป่ะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลังจากที่เราได้วัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปทำที่บ้านสวนกัน
ครับ
เราก็ได้ด้วงมาเรียบร้อยแล้วนะครับและเมนูพนมรุ้ง Cheat Day ของเราในวันนี้ก็คือผัดเขียวหวานแห้งด้วงสาคูกรอบครับผม เอาละครับแล้วก็ถึงส่วนผสมของพริกแกงเขียวหวานเรานะครับก็เริ่มจากเกลือพริกไทยยี่หร่าผงเม็ดลูกผักชีผงกะปิหอมแดงกระเทียมตะไคร้ข่าขมิ้น
ค่ะ
รากผักชีพริกขี้หนูนะครับแล้วก็ใบมะกรูดนะเริ่มจากเราเดี๋ยวเราโขลกกระเทียมกับหอมแดงก่อน
เชฟโอครับแล้ววันนี้ทำไมเราถึงเลือกใช้กระเทียมไทยครับผม
กระเทียมไทยจะหอมกว่ากระเทียมจีนครับเหมาะกับการทำอาหารไทยมากกว่าใช่ครับ
ไทย
โขลกไปเลยครับ
หกได้เนาะ
เอาต่อไปก็ซอยตะไคร้นะครับ เวลาปอกข่าเราก็ใช้ช้อนขูดไปครับ พริกนะครับ
อ่ะ ค่ะ
ขมิ้นครับพวกตระกูลขิงข่าขมิ้นก็ต้องใช้ช้อน
ขมิ้นนี่ช่วยให้แกงแบบเหลืองขึ้นหรือว่าสดขึ้นหรือว่าหอมขึ้นไหมเชฟโอ
ช่วยให้สีพริกแกงมันสวยครับอาหารไทยจะกินอาหารเป็นยาพวกนี้เป็นสมุนไพร
ครับ อ้าวทำไมเขาไม่กินยา
ครับ ก็จะใส่พวกนี้ซึ่งเป็นสมุนไพรไทยลงไปเพื่อทำให้ช่วยย่อยใบมะกรูดครับ คราวนี้เราเริ่มใส่อย่างอื่นนะครับใส่เกลือนะครับ พริกไทย ลูกผักชี
เนี่ยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องดีแล้ว
ยี่หร่าครับผงยี่หร่า อันสุดท้ายกะปิ นะครับตอนนี้ค่อนข้างน่าจะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทำโปรเซสต่อไปกัน อ่ะครับถึงเครื่องผัดเขียวหวานแห้งเรียบร้อยนะครับก็เริ่มจากน้ำตาลปี๊บผงยี่หร่าผงลูกผักชีนะครับพริกแดงสำหรับตกแต่งใบมะกรูดสำหรับตกแต่งนะครับมะเขือเปราะมะเขือพวงโหระพาพริกแกงแล้วก็นมข้นจืดแล้วก็น้ำครับเอาเริ่มจากการหั่นของเตรียมไว้ก่อนนะครับก็มีแค่มะเขือเปราะ
จ้ะ
ทำไมถึงต้องเอาไปแช่น้ำคะมันจะดำหรอ
เพราะไม่ใช่ไม่งั้นมะเขือมันดำครับ ต่อไปเราก็หั่นพริกแดง มาเราเริ่มผัดกันเลยดีกว่า
ชอ
หลีไฟหน่อยครับ บิ๊กหลีไฟหน่อย
หอมมาก
อุ้ย หอมมากนะกิวี่
หอมมาก
งั้นสังเกตดูพริกแกงก็จะมีกลิ่นหอมนะครับคราวนี้ปกติแล้วเขาก็จะผัดได้เลยแต่พี่ชอบเติมลูกผักชีกับยี่หร่าไปหน่อยเพื่อให้แกงเรามันดูหอมมากขึ้น
ครับ
ไม่ต้องเยอะมากเพราะถ้าเกิดเยอะมากเดี๋ยวมันจะดูแขกเกินไปนิดนึงมันจะกินยาก ยี่หร่านะ อ่าโอเคเราใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะนิดเดียว
ครับผม โอ้โห
วิช่วยบีบน้ำตาลปี๊บใส่ลงมาหน่อยครับ น้ำตาลน้ำปลาแค่นี้ครับ คือถ้าเกิดมันข้นไปเราก็เติมน้ำได้เนาะ เดี๋ยวจะพวกน้ำตาลปี๊บเพราะน้ำตาลปี๊บมันหวานไม่แหลมครับเวลาเอาไปทำแกงมันจะได้ รสนวลๆอ่าโอเคแล้วเราก็จะใส่
ครับ
นมข้นจืดลงไป ค่อยๆใส่เข้าไป ใส่น้ำปลานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ผักลงไปต้องให้มันรสจัดนิดนึงนะเพราะงั้นพอใส่ผักพวกนี้ไปมันจะจืดเลย ใช่ อีกสักกำมือหนึ่ง ใบมะกรูด เดี๋ยวใส่ใบโหระพาลงไปพอใส่แล้วปิดไฟเลย อ่า อ่ะตอนนี้น้ำแกงเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราพักก่อนเราไปทอดด้วงกันต่อ อ่าต่อไปเราจะทอดด้วงกันนะครับเดี๋ยวรอกระทะร้อนนิดนึงแล้วเอาน้ำมันใส่ให้มันร้อนเลยแล้วเราจะทอดให้มันกรอบกันอ่ะครับน้ำมันร้อนแล้วเนาะคราวนี้เราจะเริ่มทอดแล้ว ต้องทยอยทอดเขานิดนึง
อุ้ย
โหน่ากินกว่าเมื่อกี้อีก
เออน่ากินน่า
กีวี่
เฮ้ย
กิน
พอฟองมันเริ่มเล็กลงแล้วเราก็จะเอาขึ้นเลย
หืมอย่างหอมเลย
อืมหอมมาก
เราต้องคนครับของที่มันมี เหมือนของเหลวอยู่ข้างในเราต้องคนเขาคือพอคนเสร็จน้ำมันก็จะเข้าไปแทรกตัวเขาได้เร็วไงเนี่ยก็จะเริ่มพองแล้วเห็นปะ ครับโอเคแล้วเราโรยเกลือเนาะ เรียบร้อยเดี๋ยวเราเอาแกงเขียวหวานเรามา เดี๋ยวเราจะเอาเขียวหวานที่เราทำได้เนี่ยมาใส่ในกระทะเพื่อให้มันงวดขึ้นนะครับกลายเป็นเขียวหวานแห้งของเรา
ครับ อ่าเชฟโบครับอย่างนี้เขียวหวานแห้งเอ่อแตกต่างกับเขียวหวานปกติยังไงครับ
คือเขียวหวานปกติมันเหมือนแกงแต่เขียวหวานแห้งมันเหมือนซอสอะคุกคิกคุกคิกนิดนึงนะครับ
อืม
ซึ่งเวลากินกับข้าวเนี่ยมันก็ได้รสชาติมากกว่าเพราะรสชาติมันจะเข้มข้นกว่าพอมันเริ่มงวดแล้วครับเราใส่โหระพาลงไปอีกรอบหนึ่งเห็นไหมโหระพาตอนแรกมันดำไปแล้ว
ครับ
แต่โหระพาตอนนี้ใส่ก็จะยังเขียวอยู่ อ่าแล้วก็พริกนะครับ คลุกคลิกเรียบร้อยประมาณนี้นะครับเป็นเขียวหวานแห้งเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเราก็จะเอาด้วงสาคูที่เราทอดแล้วโรยลงไป
ใส่ลงไปหมดเลยไหมเชฟโบ
เดี๋ยวค่อยๆทยอยใส่มันจะได้ดู balance กันนะครับ
อ่าครับผม
คือจริงด้วงสาคูโปรตีนเยอะมากครับนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับเมนูผัดเขียวหวานแห้งด้วงสาคูกรอบครับผม ซึ่งขาดไม่ได้เลยกับข้าวที่เราจะรับประทานในวันนี้ครับซึ่งข้าวที่เราใช้ในวันนี้ก็คือพนมรุ้งข้าวหอมคัดพิเศษครับเป็นข้าวที่ผสมระหว่างข้าวหอมมะลิและข้าวขาวชั้นดีในอัตราส่วนผสมระหว่าง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ข้าวหอมมะลิจะมีความหอมเหนียวนุ่มส่วนข้าวขาวก็จะร่วนนะครับแล้วก็หุงขึ้นหม้อเลยครับเมื่อนำมาผสมกับเทคโนโลยีที่ทันสมัยของพนมรุ้งแล้วจะได้ข้าวที่หอมสุกแล้วหุงขึ้นหม้อแบบนี้ด้วยครับซึ่งเหมาะมากๆกับเมนูกินกับกับข้าวแบบนี้ครับ อ่า
โหกรอบกรอบถึงนี่เลย
อืม หัวก็กินง่าย ตอนแรกหนูแอบกลัวว่าจะมีความแบบว่าหวาน แต่พอกินเอาเข้าจริง ๆ แล้วเนี่ยแบบ รสชาติมันเข้มข้นมาก แล้วมันก็แบบเข้ากันได้ดี หนูรู้สึกว่า
อืม
ข้าวมันมีความร่วน พอกินกับอันนี้แล้วแบบ ดีมาก ชอบ
ใช่
บิ๊กว่านะครับข้าวอ่ะมีความร่วนแต่คือยังมีความนุ่มและความหอมของข้าวอยู่
ครับ ครับ
และด้วยตัวของด้วงเนี่ยจะมีกลิ่นของเฉพาะตัวของเขาอยู่แล้วจะมีกลิ่นของความเป็นมะพร้าวหน่อยๆเจือจางหน่อยๆ
อืม อืม
แล้วพอมาเจอกับเขียวหวานแห้งเนี่ยมันจะมีความเป็นเครื่องเทศและทำให้ทุกอย่างผสมผสานเข้าด้วยกัน
อา
บิ๊กรู้สึกว่ามันทำให้กลมกล่อมมากขึ้น
ด้วงเนี่ยมันทอดมากรอบ
ครับ
นะครับ มันอาจจะดูแบบเหมือนกรอบมีน้ำมันแล้ว ทำไมยังกินกับแกงเขียวหวานอีก มันยิ่งดูมันเข้าไปใหญ่เลย แต่จริงๆแล้วเขียวหวานพอเราทำให้มันงวดแล้วเนี่ย รสชาติมันจะเข้มข้น แล้วพอเราไม่ใช้กะทิเนี่ย มันจะไม่แตกมันออกมาเยิ้มๆนะครับ แล้วข้าวเนี่ยมันค่อนข้างฟู มันแอบซอร์บซอสได้ดีนะครับเพราะพอกินไปแล้วก็เลยเข้ากัน
อ่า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 
และพนมรุ้งนะคะก็ขอเป็นสื่อกลางให้กับพ่อบ้านแม่บ้านที่รักในการทำอาหารค่ะ ได้เรียนรู้การทำอาหารกับเชฟมืออาชีพค่ะ เพียงแค่ติดตามรายการของเราเท่านั้นเองค่ะ ดังสโลแกนที่ว่าพนมรุ้ง
เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ
ทุกครัวมั่นใจ
ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
กดแชร์
Subscribe นะคะ
Subscribe
ให้กับเพจของเราด้วยค่ะ แต่วันนี้ค่ะเสียดายมากๆ หมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนจากกันไปนี่เดี๋ยวจะให้ดูความน่ากินของเนี่ยพี่ๆเชิญเลยค่ะ
ไปกินข้าวครับผม
กินข้าวค่ะ
เนี่ย
ข้าวพนมรุ้ง เชฟยังชัวร์ทุกครัวมั่นใจ